สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำไก่หยอง ทำกินเองง่ายๆ ไม่ง้อเตาอบ เก็บไว้ได้นานข้ามเดือน ทานกับข้าวต้ม ใส่แซนด์วิชน้ำพริกเผา สะอาดปลอดภัย ทำง่ายมาก มาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเลือกเนื้ออกไก่แบบนี้นะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใช้มีดเลาะบริเวณส่วนหนังออกไปนะคะ เราจะเอาแต่เนื้ออกไก่ล้วนๆค่ะ หลังจากนั้นเจ๊ปานจะหั่นเป็นชิ้นนะคะ เพื่อที่จะนำไปต้ม หั่นชิ้นยาวหรือว่าขนาดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ตั้งน้ำต้มในหม้อให้เดือดนะคะ แล้วเราจะนำเนื้ออกไก่ที่หั่นแล้วนำลงไปต้ม เนื้ออกไก่สุกแล้วจะใช้กระชอนตักขึ้นมาใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นนะคะ นำเนื้ออกไก่ที่ได้นะคะ ใส่ลงไปในครกแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มตำแล้วนะคะ ความละเอียดจะมีผลมากๆเลยค่ะ ที่ไก่หยองเนี่ยจะเป็นเส้นหรือจะป่น ถ้าละเอียดมาก ไก่หยองก็จะป่นมากขึ้นค่ะ ไก่หยองที่ตำเสร็จแล้วนะคะ นำลงใส่ภาชนะที่เราจะเอามาปรุงรสกันเลยค่ะ เจ๊ปานใช้ไก่หยองครึ่งกิโลนะคะ เจ๊ปานจะใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ เพิ่มรสได้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันให้เนื้อไก่หยองค่ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความนุ่มให้ไก่หยอง เกลือครึ่งช้อนชา และผงพะโล้ 1 ช้อนชา เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ ให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าเนื้อไก่ที่เราตำเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ได้เวลามาทำไก่หยองกันแล้วนะคะ เตรียมกระทะเอาไว้ตั้งไฟอ่อนๆ ใส่เนื้อไก่หยองหมักลงไปในกระทะเลยค่ะ ผัดเนื้อไก่ให้ร้อนทั่วกระทะเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานจะผัดไปเรื่อยๆไม่หยุดมือนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่จะแห้งนะคะ ไม่เกิน 20 นาทีเนื้อไก่จะเริ่มแห้งและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นค่ะ แบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ พักไก่หยองจนเย็นแล้วเจ๊ปานก็จะหาภาชนะมาใส่ ภาชนะที่มีฝาปิดเก็บได้นาน ใส่โหล เก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ ได้ไก่หยองฟูๆนุ่มๆกรอบๆ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรนี้ทำง่าย แค่นำไปตำในครก แล้วก็เอาไปผัด ไม่ต้องง้อเตาอบด้วยค่ะ สามารถต่อยอดนำไปทำขายได้ด้วยนะคะ สำหรับเมนูเบเกอรี่นะคะ ไก่หยองสามารถนำไปใส่ในเบเกอรี่ต่างๆได้เลยค่ะ ส่วนรสชาติความหวานของไก่หยองนะคะ เพื่อนๆเพิ่มรสน้ำตาลได้ตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานนำไก่หยองมาทำของว่างทานเล่นให้ลูกค่ะ แซนด์วิชน้ำพริกเผา ทำไก่หยองทานเองแบบนี้ เจ๊ปานจะใส่ไก่หยองให้ชุ่มๆเลยนะคะ ใส่เครื่องแน่นๆเลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานไก่หยองหมูหยองนะคะ ใช้วิธีเดียวกันได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไก่หยองก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ